เพลงหน้าพาทย์ เพลงหน้าพาทย์ คือ เพลงที่ใช้ประกอบอากัปกิริยาของตัวโขนละคร หรือใช้สำหรับอัญเชิญพระเป็นเจ้า ฤๅษี เทวดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้มาร่วมในพิธีไหว้ครูและพิธีที่เป็นมงคลต่างๆ อากัปกิริยาของตัวโขนละครต่างๆนั้น เป็นกิริยาที่มองเห็นได้ชัด เพราะกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน เช่น กิริยาเดิน วิ่ง นอน นั่ง กิน เศร้าโศก ร้องไห้ เป็นต้น ส่วนอากัปกิริยาของพระเป็นเจ้า ฤๅษี และเทพพรหมต่างๆ ที่อัญเชิญมาร่วมในพิธีไหว้ครู และเป็นพิธีมงคลต่างๆ นั้นถือว่าเป็นกิริยาสมมุติ เพราะมองไม่เห็น เช่น สมมุติว่าเวลานี้ได้เสร็จแล้ว ก็มาบรรเลงเพลงหน้าพาทย์ พรหมรับเสด็จ เพลงหน้าพากย์แบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ หนึ่ง หน้าพากย์ขั้นสูง ถือว่าเป็นเพลงครูใช้บรรเลงในโอกาสเฉพาะ มีความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในทำนอง เช่น เพลงองค์พระพิราม ตะนารามบรรทมสินธุ์ ตระพระปรคนธรรม ตระนิมิต ตระนอน ตะบองกัน สาธุการ บาทสกุณี พราหมณ์เข้า พราหมณ์ออก คุกภาค เสมอสามลา เสมอเณร เสมอมาร เสมอปี สอง หน้าพากย์ธรรมดา ใช้บรรเลงประกอบกิริยาอารมณ์ของตัวละครที่เป็นสามัญชน เป็นเพลงหน้าพากย์ ไม่บังคับความยาว การจะหยุดลงจบหรือเปลี่ยนเพลง ผู้บรรเลงจะต้องดูท่ารำของตัวละครเป็นหลัก เพลงหน้าพากย์ชนิดนี้โดยมากใช้กับการแสดงลิเกหรือละคร เช่น เพลงเสมอ เพลงเชิด เพลงรัว เพลงโอด เพลงหน้าพาทย์แบ่งตามหน้าที่การนำไปใช้ประกอบการแสดงของตัวละคร แบ่งได้เจ็ดลักษณะคือ หนึ่ง เพลงหน้าพาทย์ประกอบการแสดงไปมา สอง เพลงหน้าพาทย์ประกอบการยกทัพ สาม เพลงหน้าพาทย์ประกอบสนุกสนาน สี่ เพลงหน้าพาทย์ประกอบการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ห้า เพลงหน้าพาทย์ประกอบการต่อสู้และติดตาม หก เพลงหน้าพาทย์ประกอบการแสดงอารมณ์ทั่วไป เจ็ด เพลงหน้าพาทย์เบ็ดเตล็ด เชิญรับชมตัวอย่างได้เลยค่ะ